เนี่ยมันมีปลาหมู
โอ้ อย่ามองคือบ่มอง
อยู่แล้วเนาะมองเนาะ
บ่ถือบ่ มองใส่ปลาหยัง
ใส่ปลาหมู
ปลาหมู ปลาขาวบ่เอานะ
บ่
ไม่เอาโยนใส่เหือให้ป๋าแยวบ้านทุ่งแน่เด้อซั่น
เอาถ่ายเอาไปปลาคอย
นั่น ถือแล้ว
ไอ้แต่เขาคนมันยกก็ป้ามันมองป้าท้ายป้าพุ่นนี่
นั่น
โอ้ย
เอ้ปวดเอาป้านี่ก่อนแม่
ถ่ายก็กินในคนวันนี้
มันอยู่คนละส่วน
หักออกบ่ได้นะคน
ดอก ฮะ
หักออกได้บ่คน
ไหน
แม่นบ่ ยกป้าได้เห็นว่าเราเลยเนาะ ยกปลาหมูเลยเนาะ
เออก็ยกไปยก
มันอยู่ทางหลังบ่นั่นคือเดี๋ยว
กลางไป เอาปลาหมูบ่
นี่ปลาหมูมีแท้
ถือบ่
ถือแท้
บ่
ถือแท้
ไห
นี่เดี๋ยวนี้แหละ นี่ปลาหมูนี่ปลาหมู
โอ้โห
นี่ปลาหมู นี่ปลาหมู
บ่ โอ้ปลาหมูเป็นตาแสบแต่ฮะ
เอ้ย
โอ้ปิ้งมันแท้ๆเด้อเนาะ
ถ่ายก่อนเดี๋ยวกูปลดก่อนเนาะ ฮึบว่าให้ปลดอีก ปลดก่อนไหม
นี่
นี่
อุปกรณ์
เฮ้โบ
แปดแปด
สนัดว่ะ
โอ้ครบ ครบเงียงเอาน่ะ
โอ้
ปลาหมูมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยเนาะเขียวขะแย่เลย
ว่าจะถึกรอบเมื่อแล้วบ่เมียนเด้อ
รอบอยู่ใส่อยู่
นี่ดิในตุ่มบ่
ตุ้ม
โอ้ยไฟสิหูว่าตะลอบว่าตะอันนี้ โอ้ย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 
โอ้ ครบเอาปัด
บอกเขาได้ไหมนี่การปลดปลาหมูว่าซั่น
เออก็คุยไปว่า
ก็เว้าได้ไหม
กันนั่นโอ้ยโอ้ย ไปเกาะเอาค่อยหำ
โอ้ยมันจะได้ออก
นี่แม่นไม่แม่นไหมเอา
มันกัดถึงมอง
จับเบิ้ง บ่ถือดอกตัวจ้าตึงเงียงมันน่ะ
ถึงมองถึงมองหัวหน้า
ถือมองกันมันถือแน่เป็นหยัง
เสียโหลด
เออ สูตรแม่
สูตรแม่
ใส่เหือเลยใส่
สูตรต่างหากเลยดิ ไอ้ถึงอีกแล้วยึกยึกยุ่งใด ยึกยึกยุ่งใด
อยู่แถวนี้แหละ
มันยึกยึกอยู่เลย
โอ้ปลากระไทย
โอ้นี่ ปลากระไทย
ปลากระไทย อยากได้แต่ปลาหมูนะเอาไปแกงกินนะ
ป้ายัง
ป้าอย่างป้าแปบ
ป้าแปบ ป้ายังนะ
โอ้ป้าแปบ
ปลาหมูปลาหมูหัวนะ
ฮะ
ปลาหมูอยู่ข้างล่าง
บ่
นี่นี่นี่ปลาหมูอีก
ปลาหมูอีกล่ะ
โอ้น่ะ
เร็ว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 นาน วันมันปลดเองมันคือยังปลด
จังหวะมันแยก
ง่าย
มาง่ายดีเถอะ
อืม
โอ้ ไอ้
น่ะ โยนมาสินะแม่พอได้กินเสากินแรงไง
เกิดป้าอย่างนี้
ปลาสูตรบ่
ปลาสูตรยังป้ายังหลายเถอะ หายปลาหมูอีกหัวหน้า ไหน หัวหน้าไทยไปทางหลังคนเว้ย
นั่งใน
ปลายังอีกนี่
โอ้
เบิ่งเลยหัวหน้า
ปลาสุแนวเลยบ่
สุแนวเลยบ่นี่ โอ้ย หลายเนาะ
ปลดหากินหมาเนี่ยแถววะ เสียนปลดเสียนปลดนี่แหละเสียนวานแห พุง100 กิโลครับ เสียนปลด
เสียนกระจอก ก็ดีเนาะ
ดีแล้ว พูด เพิ่นบ่เอาได้ปลาขาวนี่เพิ่น เอาแต่ปลาเนื้ออ่อน
โอ้ ยังจะเป็น
หลายเป็นวันนี้มัน
เป็นอะไรเป็นแบบ
นั่นวะ
เป็นอะไรเป็นแบบ คนใส่เอาป้านี่ขึ้นมาถึงแน่นี่
ต้องการแต่ปลาหมูโดยเฉพาะบ่
หมูเนี่ย
ตัวนี้แน่
ตัวนี้นี่ เอ้ย
แน่
โอ้ยเวียงผิดเว้ยว่าสิ ปล่อยมันใหญ่ไปตัวนั้น
ธรรมชาติธรรมดาหลุด
มันหลุด
หลุดก็หลุดไป ให้เขาใหญ่เขาโตพอได้ มีลูกมีหลานหากินต่อไปทางหน้า บ่มีปลาหมูเลย
บ่มีปลาหมู มีแต่ปลานั่นแหละมีแต่ปลาเจ้าแหละตัวนั้น
ว่า
ไม่ใช่มีแต่ปลาเจ้า
ปลาขี้สูด
โอ้แต่มีแต่แนวเดียวไอ้ตัว
โอ้
ปลาหมูอีก
ปลาหมูอีกครับปลาเก่ง พร้อมครับโอ้ใหญ่แห้ง
ใหญ่แห้งตัวนี้ โอ้โอ้
ปลาหมู
โอ้เอาแบบใดละบาด เป็นอันตรายเถอะ พดปัญญา
สูตรมัน
มองมันหางตัวนี้
ปลดปลาหมูกับ ปลดยากเด้อพี่น้อง
มัน
มีอาวุธ
มันมีอาวุธ
เขี้ยวมันนี่ สุดยอดเลยครับ ได้มาอีกแล้วครับปลาหมูนี่ครับ ต้มเนื้อปลาหมูนี่ ปลาเก่ง น้อย
น้อย น้อย
นี่ให้จบภาพทั้งพี่
ไอ้เราเปล่าแม่นเปล่า
โอ้โหโอ้นี่ตัวนี้ใหญ่
ปลาหมู
โอ้ปลาหมู
ทั้งปลาหมูทั้งปลาเก้งโอ้
โอ้สุแนวสุยางเลยบาด
สุแนวเลยบาดนี่
โอ้เฮ็ดจังไดนอนเนาะ
ถือลึกเลย
คุณ เสียนปลดปลาหมูครบ
ประกบกระลองที่มือ
มันแงกใส่ดีเนาะ
แงกสุดยอดแงก เดี๋ยว เย็นเย็นเย็น แต่เงี้ยเอาได้แล้วมันก็ค่อยหรอกจากอันนี้
มันติด เขียวติดเขียว
เขามันเท่านั้นเอง
เขาคมอีหลี มันเป็นธรรมชาติเนาะ
มือ
อัน ปลาเก่งปลาน้อย เยอะแยะ
เยอะแยะ พอสิกินนี่ว่าแม่น
ว่าสิกินนั่นเอาเท่าใดหมด
โอ้
โอ้ยป้าหัวแข็งไหม
หัวแข็งยังหน่อยอยู่
จะน้อยแห่ตีบ่อนนี่
เออ นี่มองไหม มองนี่
หมูแท้ๆโอ้ อดซ่อนแต่สิต้มเนาะ ปิ้งเนื้อเนาะ
ว่านก็ปิ้งบ่
มันย่อยจวดจวดเลยสิ
ใหญ่สุดเลยว่าเนาะใหญ่ ในซี่เลยเมื่อวาน ปิ้งมึงเสียบปะเนาะ ว่าเห็นเด็ด เอาบ่ได้ปิ้งหลาย ปิ้งกินสองตัว หมู
หมูมาอีกแล้วครับ โอ้โห
หมูบ่หมูบ่หมู เป่าไปเหี่ยวหนึ่งหลุดมือไปซ้ำ ข้าหมอหมอ
เอาอันนั้นมา ให้เพิ่นเบิ่งไอ้หยังมันน่ะ
เงียงมันนะ
เออนั่นน่ะ
นี่เงียงมัน
เงียงตัวนี้อันตราย
เตะบ่
จับบ่ถืกลักนี่ ซิด ปักติดเลยเนี่ย
ปัดมาติดเลยเหรอ ไปก็ไปเถอะอาจารย์ใดก็อาจารย์ใด
อาจารย์ใดก็อาจารย์ว่าติ
โอ้แม่หยังเนาะบ้านพ่อเหี่ยวเนาะ หยังเนาะคือส่งนักกึ่งแห้งเนาะ
แม่นตุ่มเขาติ
บ่นะโอ้มาเหี่ยว
โอ้ หมูอีกน่ะ
หมูอีกนี่
เออ
หมูอีก
หมูเนี่ยเหลืองโหเลยตัวนี้
เหลืองเลยตัว โอ้เห็ดปลานาง
ปลานาง
ปลานางโอ้
โอ้
โอ้
นั่น
ปลาไหม นี่แล้วหมูนี่แล้วมันเอา
นี่ นี่ตัวนี้สุดยอดเลยปลาเกรดดีที่สุด พอๆกันกับปลาขาวเนาะแสบมันสิแสบกว่าว่ามันเนื้ออ่อนดี
แสบกว่า
ปลาขาวตัวใหญ่ๆนี่มันก็บ่ค่อยปานใดว่ะ
นี่ ตัวนี้ออกก่อน
นี่ปลาปีไก่บ่ปลาหยัง
แซ่บคือหยัง
นะ
ไปปิ้งเด้อ ปิ้งกินได้หมดเลยมันแบบว่ามันกรอบเลยไหม อย่าไปต้มก็พอ
ต้มไม่อร่อยบ่
แต่ว่าปิ้งนี่มันคือกันเด้ แต่ว่าบ่มันเด้อมันคือกันเด้
ปลาด มีแต่ปลาตัวงามๆเลย
ห่างๆเดี๋ยวนี้เนาะนี่ปลาหมูอีกนี่นี่นี่
โอ้นี่ล่ะ โอ้ปลาหมูอีกล่ะ โอ้หมันแต่ปลาแสบเนาะ หมู มันบ่แม่นหมูกระโดนนะ ปลาหมูนี่
หมู
หมูใหญ่
หมูใหญ่
หมูพันเนื้อ
หมู โอ้หยังเป็นหยังบาน
พุ่น เสี้ยนเสี้ยน กัด เขี้ยวมันเลยนั่น
กัดกระล่องมึงว่าเจ้า
ปลาหมูมาอีกแล้วครับ น้อง โอ้ปลาหมูมีแต่ตัวงามเลยว่ะ
งามคักเนาะปลาหมูแม่เนาะ อย่าซิดเด้อซิดถือ เข้าเลียดเลยเด้อ
ปลาหมูถึงปลา
โอ้
นกเขา
เอาไปเงี้ยหลุดอีกซะเนาะ
อือหือ ปลาหมู มาอีกแล้วโอ้โอ้ลุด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 นาน
โอ้ยจับเอากับเจ้าเว้ย
จับไหนจับทัน
หลายครั้งเนาะปลานกเขาหน่อยซ้ำนี่
โอ้ปลาหมูตึกปลาเก่งครับ
ถ่ายสี่คนนั้น
คนย่ามมองกันระแวง
เฮ้ย
นั่น
นั่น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 ฟูขึ้นแล้วนั่นนั่นมันฟูขึ้น
ไอ้
นั่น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 เหียน อันบ่ทันได้หยังได้มันหนักอันนี้ซื่อๆนี่ ระแวงจังได๋คนเนี่ย
ปลาหมู
คนก็นุ่ง
หมูมีแต่ตัวงาม
ก็สิใส่ผ้ากะย่านมันกองใหม่เว้ย ข้าม
ตัวนี้ก็ ปลาหมูคือกันครับ
ปลดเอาแน่ตัวนั้นน่ะ
อ๋อ
พุ่นแหม
มัน สองมือมัน
แม่นบ่
บ่ได้
เดี๋ยวสิปลดให้ซะ เอาล่ะ
นี่ก็ ปลา ขาวปลา นี่เพิ่นก็บ่ ค่อยเอาปานใดดอกบ่ได้เอาเลยนะเพิ่นเอาแต่ปลาหมู ก็เลยเพิ่นให้ผม เอาปลาขาวนำครับ โอ้หมูหมู มาอีกแล้วครับ นี่ หมูตัวงามๆเลย
สิหาลายมือเดียดเด่น เดียดบ่ได้แล้วเมื่อวานเก็บย้อนมันแล้ว ซื้อเจ้าหัวนี่มันได้ยีหลีแล้วเนาะ
อืม
บ่ยังอีกบาดนี่
ปลาหมู
อันน้อยมักคักเด้อนี่
ไอ้
น้อย นี่ป้าแน่นี่ ผมได้มื้อนั้นน่ะน้อยปิ้งให้น้อยกินมื้อนั้น มันก็มาอีกแน่เลยว่าซั่น อย่าต้มไปเด็ดขาด
ปิ้งเลยวะ
ปิ้ง กระทบ อย่าถ่ายทำเด้อบักกระทบ
นี่แต่กัดเอาเลยครบเอาเลยครบ เงียงไอ้เขาอื่นหยังมัน เชี่ยวคาง ก็ซ้ำว่าเงียงนั่นแหละ
เบิ่งเลยบาดนี่เป็นปุ่มเลยปลาหมูนี่
โอ้ว่าหมูนะ นี่จะโตสามโต
<laughs>
โต นี่แต่มันโอ้ยต่อยเลยเนาะ
เอาบ่ปลากระตบ
โอ้
แม่นบ่ โอ้ยบ่ได้ใส่ดอกหม่อง
โอ้ถือดีแห้งแถวะปลาหมูไหม
ซ้ำสิเลี้ยวไหม แต่แบกได้พายมองไปเฮียนคือเก่าเลยหัวหน้าซั่น เพราะว่าบ่มีคนอยู่เฮียนนำเด้ เมียไปกรุงเทพ
มือ หลังจังค่อยว่ากันอีก
อือ หยงยังแบบนี้
นี่กูอยากแป๊ดแป๊ดไหม
เป็ดบ่ได
มัน้ เหนียวโตจับไว้เบิ่ง